ยังไงบัลลังก์วังมโนเราก็ต้องเป็นของกูรุ่งดิสราเมตเพราะกูนี่คือดอกฟ้ามึงกาฝากกูดอกฟ้ามึงกาฝากกูดอกฟ้ามึงกาฝาดกูดอกฟ้ามึงก้าฝากกูดอกฟ้ามึงก้าฝากมึงดอกฟ้ากูกลับกล่าวว่าเข้าตัวเข้าตัวไอ้รุ่งดิสราเมตมึงอย่าคิดเข้าข้างตัวเองไปหน่อยเลยมึงบอกว่ามึงเป็นดอกฟ้าโถเอ้ยคนอย่างมึงนะมึงฟังเอาไว้เลยมึงเป็นได้แค่ ไอ้มนุษย์สมมติเท่านั้นละเว้ย <All good. S 1> มึงด่ากูว่าไอ้มนุษย์สมมุติมึงต้องรู้ความหมายความหมายมันคือสิ่งใดบอกกูมากูด่ามึงกูรู้ความหมายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมึงฟังให้เต็มสองหูของมึงคำว่ามนุษย์สมมุติเปรียบได้ว่าบนโลกใบนี้ไม่ว่าเสื้อผ้าอาภรณ์ ชื่อเสียงเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นเรื่องสมมุติที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเปรียบเทีเช่นมึงมึงคิดว่ามึงเป็นใหญ่มึงนะ่ะนะไอ้รุ่งรทธิกูบอกอะไรไว้ให้เลยสิ่งที่มึงสถาปนาตัวเองขึ้นมามึงเป็นได้แค่ไอ้มนุษย์สมมุติไอแรชบุรจอมลอม กูคือราชบุตรตัวจริงแต่เมืองนั่งที่เป็นทายญ้าตัวปลอมยังไงบัลลังก์วังมโนลมต้องเป็นของกูรุ่งเด็ดราเมศและถ้าวันนั้นมันมาถึงผู้หญิงอย่างเมืองกูจะยัดเยียดความเป็นผัวและหลังจากนั้นกูจะเเตีนเขียทิ้งซะผู้หญิงไร้ค่าอ้าววันนี้สวนเว้ย,ยสวนสวน ตบสวนกันเว้ยเอายมีตบสวนเว้ยเฮ้ยเอาเอาไม่เหมือนทุกงานเว้ยโอ้โหดังเซิมเลยครับโอ้เซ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 โอ้ยตั้งติแป๊บตั้งโอ้ยโอ้ยเหมือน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 เมือน กูเคยเล่นเรื่องนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่มีในบทนี่หว่ามีไหมไม่มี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 ทำไมมึงเห็นว่าตอนกลางวันที่พี่มึงโดนไหมกลางวันพี่โดนมึงคิดว่ากูไม่กล้าทำมึงก็ตบกูมาสิทำไมมึงตบสิตบสิวะยิ่งนอนน้อยๆอยู่ด้วย ตบกูไม่ไหวโอ้ไม่จบไม่จบไม่จบทำไมทำไมเล่นหน้าเล่นตาเออมึงคงคิดว่าหน้าม๋อสวยมากใช่ไหมแน่นอนกล้าตบกูเหรอเออโอ้ย อะไรววา้เละไปทั้งหน้าแล้วครับอีกาลเกดมึงดูหน้ามึงสิหน้ามึงมันตลกว่ะหน้ามึงยังสวยอยู่ไหมได้อยู่ใช่ไหมหน้ากูปกติทำไมเดี๋ยวกูขอเช็คก่อนนะว่าขนตากูยังอยู่หรือเปล่า อะไรก็ได้แ <rôle> ต right, right, ่อ <Te> ย่าให้ขนตากูหลุดกูขอร้องอะไรก็ได้อย่าให้ไอ้กาวติดกาวติดชัวตาหลุด